แม่ทองสีขึ้นมา เพชรมอกีฬานิ่งไว้
เที่ยงเนี่ยพักเที่ยงให้ฝนหยุด ไปกินข้าว
ทองสีขึ้นมา ดูเส้นนะครับดูเส้น ทองสีขึ้นมาครับ
บอกเหมือนไปปากกูอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย
ทองสีขึ้นมา เพชรมอกีฬา ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งทองสีขึ้นมาครับทองสีขึ้นมาเน่ง
เบาๆความไม่เจออยากรู้จักเธอผู้สาวครับ จริงคืองามแท้ใจไอ้
ได้แค่นี้ก็เอาแล้ว
แม่
ไม่